อีกส่วนหนึ่งมาชมอีกฝั่งหนึ่ง
มีมีข้างในอีกไง
อันนี้ชมอีกฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นสวนผลไม้ สวนของกิน เนี่ย
ส่วนของกินอยากกินอะไรก็ปลูก
มีขนุนด้วย
ใช่ปีแรกจะได้ฟังนะที่ที่ซื้อของพี่มาปีแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย
จ้ะ
ให้ลูกน้องฉีดนะฉีดต้นไม้คือฉีดไม่ได้ดูเวลาเวลาคือฉีดไม่ได้ดูว่ามันจะออกดอกไม่ออก ใบเต็มหมดพี่
อ๋อ
ยิ่งยิ่งในนานี่นะไม่มีลูกมีแต่ใบพี่
โอ้
คือไม่ได้ฉีดไม่ได้ดูว่ามันจะออกเดือนไหนแล้ว
ใบเพียบเลย
เออเนี่ย
เออ
เอา
ใช่ นี่แน่
แล้วถึงหน้าเวลาออกลูกเป็นไง ฉีด
ใช่
ทีนี้ย้ำไปที่ลูกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ขนุน
ใบ
ใบขนุน
ดูไหม
ใบงามดี
เนี่ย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 ใบเนี่ยใบมันมีฉีดหมดเลยนะ
ดูใบหน่อยพี่หน่อย
โอ้คุณหน่อยใบเป็นมันเลยเนาะ
ขนุนต้นนี้แต่ต้นเล็กนะมาปีที่แล้วติดประมาณยี่สิบกว่าลูกนะพี่นะ
ค่ะ
ต้นนี้
แล้วรสชาติดีมากคนเขามาจองกันเนี่ย คนจองกันนะบอกพี่มีไหมมีไหมซื้อเลยไอเราจะไปขายได้ยังไงพี่
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆกันก็แจกอย่างเดียว
อ๋อหลังจากฉีดอาดีห้าหนึ่ง
อาชีพพี่ใช่ใช่ใช่พี่ดูดิ
เต็มต้นเลยใช่ไหม
เนี่ยลูกลูกอยู่ข้างบน
เนี่ยเนี่ยต้นฉีกหมดเลยนะ
ตาย
กิ่งนี้มีตั้งกี่ลูกตอนนั้นที่ฉีกไปอะ
โอ้โห
มีเป็นสิบพี่
ถึงกับต้นฉีกเลยนะ
ฉีกเลยล้มเนี่ยผมยังเสียดายมันโอ้โหจนฉีกไปปีที่แล้วฉีกหมดเลย
โอ้โห
พี่ยังมีรอยอยู่เลยนะ
โอ้ย
อันนี้เป็นหลักฐานอย่างดีเลยเนี่ย
นี่แหละต้น
ใช่ใช่ใช่
หลักฐานต้นฉีดเพราะว่าลูกดก
ใช่ใช่
ลูกดก
ดกเกินดกเกิน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหบรรยากาศแบบว่า
ต้นซอย
เห็นไหม
ร่มรื่นนะพี่หน่อย
เป็นแถวเลยอะ
มานี่ความสุขเป็นไงเนี่ยเนี่ยปลาหมอมีหมดปีปลามีหมด
เป็นสวนในนี่ก็ได้
เนี่ยมาดูเนี่ย
ตอนเย็นจะได้เห็นปลา
อืม
เนี่ย เนี่ยนี่ก็นี่ก็ฉีดหมดเนี่ยดูเลยพี่พี่ดูใบแล้วกันนะ พี่พี่ดูใบแล้วกันดูใบดูใบที่เราฉีดเนี่ย แต่ปีนี้มีคนเขาสั่งกิ่งไว้เลยตอนนี้เขาน่ะจะตอนขายก่อนเนี่ยเขาก็สั่งกิ่งมา
ค่ะ
ตอนกิ่งพันขาย
อืม
ไอ้นี่น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เลย
พันธุ์อะไรคะเนี่ย
เหลืองทองประเสริฐอะไรเนี่ยนะผมไม่แน่ใจนะน่าจะใช่นะ พอยวงใหญ่มากแล้วก็กรอบหวาน
ค่ะ
แล้วก็สั่งน้อย
โอ้
เนื้อหนามากตัวเนี้ย เนี่ยพอถึงเวลาเราต้องฉีดฉีดที่บอกอะฉีดอะฉีดของฉีด อาร์ ดี อะ
ค่ะ
สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้
เมลอนเมลอนแต่ไม่ไม่ไม่นั่นหน้าฝนเนี่ยนะใบเบยดีเลย
อืม
เนี่ย
นี่มันมันมันโดนฝนด้วยไง
โอ
มีคนผู้
้
นี่นี่คือคนฉีดคนปฏิบัติ
ค่ะนี่ค่ะ
อ่า
นี่คือคนฉีด
ท่านผู้ชมคะคนดูแล
นี่นี่นี่
อ่า
เมลอน
นี่คนดูแลเมลอนเมลอนคนฉีดเนี่ย
อืม
ฉีดทั้งเมลอนฉีดทั้งผลไม้ในสวนเนี่ยต้นไม้ในสวนฉีดทั้งหมด นี่คือมือฉีดมือฉีด
อืม
ทำให้ใบดีใบงามสวย
อืม
ค่ะ
แตกกอดีเลย
นี่นะต้องต้องเราต้อง
อ๋อคนคนนี้นะคะที่ใช้ไอ
อ่าต้อง
ดี สองห้าห้าหนึ่ง
อ่าใช้ใช้มาตั้งหลายเที่ยวแล้วครับ
เออ
อืม
สบายใจไหมใช้อ่ะ ดีมาก
เนี่ย
เนี่ยดีมาก โอ้แต่มะม่วงพี่ปีนี้มะม่วงติดแบบเดี๋ยวมาดูต้นมะม่วงกันนะพี่นะแต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ดูนะ
โอ้โหชุดนั้นชุดนั้นม่วงเต็มเลย
มะม่วงต้นฝั่งนู้นนะ
มันก็ตากแดดมากที่ไหนหน่อย
เนี่ยอันนี้รู้ป่ะผักอะไร ที่ผักเชียงดานะ ที่เขากินกันแล้วแก้เบาหวานน่ะ
อ๋อ
เนี่ยกินได้เลยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อหน้าตาผักเชียงดาเป็นแบบนี้
อืมอืม
อืม
เก็บเก็บกินได้
ต้องกินใบที่เท่าไหร่ไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
เนี่ยเลยเนี่ยใบมันหวานหวานแมบมาหวานมาก ผักเชียงดาของเราไร้ไร้สารครับ
ค่ะมะม่วงต้นไหนคะที่ว่าหลังจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยมาดูตรงนี้มะม่วง
หลังจากฉีด อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
โอ้โหพี่มันมัน มันติดจนแบบจะหักเลยอ่ะ มันถามช่อว่าติดยังไงอะพี่
ลูกเต็มเลยอะ
คือมันไม่มีที่ว่างมันติดยันดินเลยพี่ตอนที่มัน เนี่ยเนี่ยดูรอยมันเนี่ยพี่ดูแล้วกันเนี่ยดูตุ่มมันที่มันติดเนี่ยดูเนี่ย พี่ดูที่ว่ามันเนี่ยที่มันเนี่ย
เด็ด
งวงมันเนี่ยที่มันมันเนี่ยมันติดมันติดหลุมมันนี่หมดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
นี่ดูเนี่ยเป็นทุกช่อเลยพี่เนี่ยดูเนี่ย
อืม
เก็บได้ไม่รู้กี่ร้อยโลไง
นี่เนี่ย ต้นหนึ่งหู
ต้นเดียวนี่นะ
เราไปโน่นหลายต้นอยู่
ต้นเดียวเป็นต้นเดียวไปผมว่าไม่ต่ำกว่าหลายร้อยลูกนะ
ไปต้น อ่า
ค่ะ
พวงพวงพวงเป็นสามสี่ลูกห้าลูกถึงสิบลูกพวงหนึ่งอะ
อืม
อืม
เนี่ย หลายต้น
ไปพี่ฟ้างเลย
เนี่ยเนี่ยติดหมดเลยเนี่ยที่มันโดดๆเนี่ยไม่ได้แต่งกิ่งมันพี่
นี่อร่อย
เนี่ยเนี่ยติดทุกต้นเนี่ยติดทุกต้น
มันเขียนอยู่ในบ้านนี่คือบ้านนี้
ใช่
เขาขาย
บ้านนี้ตอนแรกเขาจะขายผมจะเอาแต่ไปไปมามันเหนื่อยอยู่พี่พออายุ
อ่า
สวนน่ะ
เยอะแล้วมัน
ลองเล่าให้ท่านผู้ชมที่ได้ชมทางบ้านได้ฟังสิคะว่า
อ่า
หลังจากที่ว่าไม่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งที่เก็บไว้อะแล้วเรามาฉีดเนี่ยเป็นยังไงคะ
อ่าอ่าอ่า ผลผลิตไม่ค่อยดีครับพี่
ค่ะ
อ่า พอฉีดพอเริ่มใช้กันมาใบเริ่มงามเริ่มสวย ผลผลิตได้ดีมากเลย อ่า
เราเราเป็นยังไงคะ จริงอย่างที่พี่บอกไหม
อ่าจริงอย่างที่พี่แนะนำมาครับ คุย
คือคือต้องเชื่อเขาเพราะเขาเป็นคนฉีดแล้วเขาก็เขาก็อยู่อยู่ที่นี่ด้วยล่ะไอเราบางที
เออ แต่แต่ใช้มาดีจริงๆยอด ยอดต้นไม้นี่จะทำให้แตกไวขึ้น
อ๋อ
อ่าจะเริ่มงอกงามดี
แตกใบอ่อนเยอะใช่ไหม
อ่าแต่ใบอ่อนเยอะขึ้นนะ
อืม
อะไรต้องทำคนปฏิบัติ
ก็
อ่า
ค่ะก็ก็เห็นคุณหน่อยบอกว่า ก็ เอ่อคนดูแลไม่ค่อยได้ฉีดนะสิพี่แดง แต่ปีนี้จัดเต็ม
<laughs> แต่เต็มใช่นะจะจะคือจะบ่นตลอดเลยว่าเฮ้ยต้องฉีดนะต้องฉีดนะ
<laughs> ใช่ครับ ฉีดฉีดยอดกระท่อมยอดอะไรดี
ค่ะ
พวกโรคพวกโรคพวก
ทำให้แตกใบดี
อ่า
เพลี้ยพวกอะไรมีเข้าไหม
อ่า ไม่ค่อยมีฮะ
ไม่มีเลยหลังจากใช้เนี่ยเนาะ
อ่า จะไม่ค่อยมีเข้า
อ๋อ อืม
พี่ดูลักษณะต้นละกันตั้งฉีดเนี่ยมันน่า
อ่า
อ่า
จะมีเชื้อราอะไรนี่ไม่มีป่ะ
อ่าเพราะปกติเนี่ยมะม่วงมันจะมีไอ้ตัวไอ้เพลี้ย
ไม่มี
อ่าพวก
กระโดดเพลี้ย
เพียกระโดดเพชรจักรจันทร์ตามมา
เพลี้ยไฟพวกอะไรอ่าใช่
กระโดดจุ้งยังจุ้งยังเนี่ย
อ่า
เพี้ยแป้ง
อันนี้ไม่มีเลย
เนี่ยดูไม่ดูเดี๋ยวดูไม่มีเนี่ย
ถ้าถ้ามารุ่นนั้นเลยเห็นเลยใบว่างใบนี่ดัดเปลี่ยนแปลงไปเลยบานเลยครับ
เออ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ